สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมื่อสุหม่องสุบอนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ เมนูพิเศษคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้มีอ่อมหนูเด้ หนูกะใส่บ่วงอยู่ห้วยตูบนี่แหละครับ ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่หนูก็ได้ อืม ขมอำลำแซ่บคักครับ ใส่ผักไส่พร้อม ผักชีลาวน้ำแหน่ มาครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ นี่อันนี้คือ โอ้ปุ่นน่ะ อันนี้ตับเครื่องในเพิ่น เอาไว้ก่อนครับ คุยผักนี่ซะก่อน ลูกโดดครับ อืม ทางบ้านพี่น้องได้หยังกินน้อครับ โอ้ ได้การขนาดเลย ดนๆกินเทื่อครับ อืม ผักใส่กะ พอดีพอดีครับ หนูกำลังมันครับพี่น้อง ยามนี้เนาะ อืม บ้านช่างโรจน์มื้อนี้กะ รู้สึกว่ามีลมครับ มีลมหนาวแต่เช้าวีวีเลย สองสามมื้อมาผัดร้อนเด้ สองสามมื้อขึ้นหลัง ร้อนแบบเอาเป็นเอาตายเลย อืม ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่น้อครับ หนาวแล้วไปน้อ ข้าวเหนียวร้อนๆก็เข้ากันครับ อืม คุยผักก่อนตาเนี่ย แซ่บครับ อืม คำใหญ่ๆแซ่บๆครับพี่น้อง อืมเอาตับครับบัดนี้ อื้อหือ อืม ลูกโดดมีอันเดียวบ่ อืม ตักลูกโดดมาอันเดียวครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินของขมชมความสาวเล่าความหลังนี่ก็เฒ่าแรงแล้วเดะเพิ่นว่า <laughs> อืม หนึ่งความมัน สองความสด สามปรุงกินใหม่ๆร้อนๆเนาะครับเนาะ แซ่บครับ อืม นี่ครับ ตับคำสุดท้าย เข้าท่าคักครับพี่น้อง เข้าท่าปานเรือ มื้อนี้กินข้าวแล้วกะ ช่างโรจน์กะสิ ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าพู้นล่ะครับ หน้าคุณป้าพิษพู้นล่ะ มื้อนี้ก็คงเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่างโรจน์ก็บ่ได้หยุดนำเพิ่นหรอกครับ เฮ็ดงานคือเก่า อืม เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ครับมื้อหน้า เดี๋ยวช่างโรจน์สิมีเมนูเด็ดๆอีหยังมานำเสนอนั่น อย่าลืมติดตามชมกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด ท้ายนี้ก็คือเก่าครับ ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ